เป็นเรื่องราวของแกรนด์สแลมวิมเบิลดันนะครับขยับมาที่เรื่องราววงการมอเตอร์สปอร์ตบ้าง ซึ่งจะมีการแข่งขันในเมืองไทยและต้องรอเชียร์ที่ก้องสมเกียรติจันทรากันต่อครับ ล่าสุดนะครับทางนักขับชาวไทยในการแข่งขันโมโตทูนั่นคือก้องสมเกียรติจันทรานะครับเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเรียบร้อยครับ และก็เตรียมจะลงแข่งขันกับการแข่งขันในเมืองไทยนะครับเป็นรายการ โอ อาร์ Thailand Grand Prix สองพันยี่สิบสาม หรือว่าไทย จี พี ซึ่งจะมีการแถลงข่าวกันนะครับในวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้ โดยตอนนี้ก้องสมเกียรตินั้นอันดับที่ เจ็ด ของโลกนะครับในสนามล่าสุดนั้นเขาล้มเขาเลยไม่สามารถเก็บแต้มได้เป็นการหยุดสถิติการเก็บแต้มได้ทุกสนามตั้งแต่เปิดฤดูกาลครับซึ่งเขาเองตั้งเป้าว่าจะเป็นท็อป ห้า ของการแข่งขันในโมโตทูปีนี้กับการแข่งขันที่เหลืออยู่อีก สิบสอง สนามครับโดยก้องสมเกียรติจันทราระบุนะครับว่าเขาจะเตรียมเข้าร่วมงานแถลงข่าว โอ อาร์ Thailand Grand Prix ซึ่งเป็นสนามที่เขาตั้งความหวังเป็นอย่างมากครับมีการเก็บตัวฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นเพราะว่ายังเหลืออีก สิบสอง สนามให้ได้เก็บคะแนนสะสมซึ่งตั้งใจว่าจะนำมาฝากแฟนๆชาวไทยด้วยการคว้าแชมป์ขึ้นโพเดียมได้ที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยแฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยครับรอชมและเชียร์ก้องสมเกียรติจันทรากันได้นะครับในการแข่งขัน MotoGP รุ่น โมโต ทู ติดตามได้ที่ Facebook Fanpage กับ Race to the Dream หรือว่าติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทาง True Vision ครับที่ช่อง Spo ที วี ช่องหมายเลข หกแปดเก้า ก็จะเริ่มแข่งขันกันในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนี้ครับ